แรงได้อีกดอมเปิดตัวโยเกิร์ตกลางงานการกุศลเล่นเกมปั่นประสาทมาช่าแมนหน้าชาเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆสำหรับละครหวานรักต้องห้ามทางช่องสาเพราะความจริงที่ปิดบางซ่อนเร้นไว้ได้เริ่มเผยปมอ,ออกมาเรื่อยๆยิ่งดูยิ่งติดมองเงี่มกับเส้นทางความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ที่ผู้กำกับนุชีอนุชาบุญยวัฒนะเน้นงานละเอียดจนคนดูยกขึ้นยิ่งให้เป็นขวัญใจแฟนโซเชียลไปแล้ว โดย EP 17จะเป็นตอนที่มาดามเคสมาชาวัฒนพานิย์รู้ว่าจีน่าโยเกิร์ตนัทชาเป็นเมียของรังสรรดดอมเหตประกูลสามีของเธอทำให้เคสเสียใจมากเพราะโดนคนที่รักและไว้ใจอย่างจีน่าหักหลังในงานแชริตี้การกุศลที่เอสพลาซาจัดขึ้นก็เกิดเรื่องราววุ่นวายมากมายรังสรรเดินควงจีน่าออกนอกหน้าเหมือนประกาศ ให้ทุกคนรู้และเมื่อมีการประมูลบริจาคเงินแข่งขันกันเพื่อจะได้เต้นรำกับนักบอลองเรแมนทริ re, สนุและชาลีดีแลนไรอันรังสรรก็จงใจบริจาคเงินจำนวนมากจนได้เต้นรำกับนักบอลแต่ไม่ยอมเต้นกลับให้เคสเต้นกับองเรเท่านั้นยังไม่พอรังสรรยังแต่งตั้งให้จีน่าเป็นผู้บริหารแบรนด์สินค้าตัวใหม่หักหน้าเคสอีกด้วยโดยฉากนี้ถ่ายทำกันที่บ้านสวยแถวซาฟารีเวิลด์เป็นฉากใหญ่อีกฉากของเรื่อง มีนักสแสดงหลักและนักสแสดงประกอบมากมายฉากนี้ที่ยากคือฉากเต้นรำของมาชากับแมนต้องซักซ้อนกันอยู่หลายรอบเพื่อให้จังหวะลงตัวต้องเต้นไปด้วยและพูดคุยกันไปด้วยเคลียร์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นขณะที่ดอมก็จ้องจับผิดทั้งคู่บรรยากาศเต็มไปด้วยความอิดอัดพร้อมจะปะทะฉากดรามา่ากอารมณ์บอกเลยว่ามาเต็มจนไม่กล้าจะบรรยายหวานรักต้องห้ามเรื่องราวของพากามอลินหรือลินทีรณีคงไทย แม่ค้าเสื้อผ้าแฟชั่นออนไลน์ที่โด่งดังที่สุดแห่งยุคเธออายุ35ปีแล้วแต่ก็ยังเป็นโสดมีสัมพันธ์กับผู้ชายเพียงชั่วครั้งทั่วคราวเท่านั้นไม่คิดผูกพันเธอไม่เชื่อในเรื่องความรักและชีวิตคู่เพราะเคยผิดหวังในอดีตคู่ขาคนปัจจุบันของลินชื่อรังสรรหรือสรรดอมเหตตระกูลทายาทห้างสรรพ,พสินค้าใหญ่ของประเทศไทยทั้งคู่แอบมีสัมพันธ์กันลับๆทั้งที่สรรมีภรรยาอยู่ เครือมาศหรือมาดามเคสมาชาวัฒนพานิชพันรยาของรังสารเป็นซ e o ของเอสพลานาดกรุ๊ปทั้งคู่แต่งงานกันมาครบ20ปีแล้วมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนเคสเห็นลินขา,ขายของออนไลน์ได้คืนละหลายสิบล้านก็สนใจที่จะร่วมงานด้วยจึงให้จีน่านัทชาบุญประชมเลขาติดต่อน,นัดลินมากินข้าวที่บ้านใครเลริศหรือเลอิศเจนนี่ปาน,านันพี่สาวข้ามเทศของลินผู้ที่ดูแลธุรการต่างๆให้ลินเป็นผู้รับเรื่อง และมาบอกลินเธอตกใจที่อยู่อยู่เคธนัทเจอคิดไปว่าหรือเคธจะรู้แล้วว่าเธอแอบเป็นชู้กับหัวเคสเลิศบอกวางใจได้เคธนัทคุยแค่ธุรกิจลินถือโอกาสไปเจอเคธเพื่อพิสูจน์ว่าสารพูดจริงหรือเปล่าเรื่องที่ว่าเคธอนุญาตให้เขามีเมียน้อยได้รอติดตามชมฉากเต้นรำสุดประทับใจครั้งนี้ได้ในหวานรักต้องห้ามวันจันทร์ที่วันที่สองธันวาคมนี้เวลา20นาฬิกา30นาทีทางช่อง3ดูทีวีกด33ดูมือถือกด3พล p